หายใจเข้าจัม และหายใจออก หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้อง พับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และ หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกพาดาอาสนะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้อง พับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกจ้ำมาตรงนี้ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจำพลิกตัวกลับมา หายใจออกตีโกนาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออก another side ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกบี้ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกจ้ำมาตรงตรง หายใจเข้าท้อง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจับ หายใจออกอุทิตาตีโกนาสนะ ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น หายใจออกวิ่ง ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก another side ค่ะ ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น หายใจออกจับมา หายใจเข้าท้อง หายใจออก หายใจเข้าจับ หายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ายกอก หายใจออกลงมาครึ่งทาง หายใจเข้าอีกครั้ง ยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องนะคะพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้ากด และหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงมา ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกประสานมือค่ะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ายกอก หายใจออกลงมาครึ่งทางเอามือดันประคองที่นิ้วโป้งเท้า หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น หายใจออก and jump มาผนึกลง หายใจเข้าท้องโต หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจัมป์ หายใจออกพาชัวอกที่กลาง หายใจเข้าอีกครั้ง ยกอก หายใจออก เก็บหน้าท้องพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นพลิกข้อเท้ากลับมาสะโพกขาแข็งแรงอยู่ที่เดิมและหายใจ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมาหายใจออกจ้ำมาผนึกลมปราณนะคะเราจะเริ่มจากหัวใจสุริยนมัสการนะคะเราจะไป Tiger Pose กัน หนึ่งครั้งนะคะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ จากนั้นวางแขนเข้า หายใจเข้าวาดมือพนมสุ หายใจออกถลาลมลงมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากจิกค่ะ หายใจเข้ายืด แผ่นหลังเสริมล่างหายใจออกจำได้ จับแผ่นหลัง หายใจเข้า สุนัขน้อย หายใจออก สุนัข หายใจเข้า dog speed ค้างท่า ดันหัวไหล่ จากนั้นนะคะ งอเข่า tiger หลังโก่งเก็บคางไหล่ขึ้น หายใจเข้า dog speed หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บคางไหล่ หายใจเข้า dog speed หายใจออก tiger หลังโก่งเก็บคางไหล่ จากนั้นนะคะวางขาสู่พื้นค่อยๆวาง ช้าๆเอามือทั้งสองยกสะโพกขึ้นปลายเท้าหลังจิกนิดหนึ่ง ค้างท่า ฝ่ามือไป ค่ะ โอเคเปิดอกเปิดไหล่หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออก ค่ะ ค่ะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง standby นะคะเราจะเบี่ยงไปด้านขวา นับสาม นับสี่ และห้าคานมาทางด้าน เบี่ยงเยื้องเยื้อง เอาคางหรือหน้าผากขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า คานกลับมานะคะสู่สมดุล จากนั้นเอามือทั้งสองข้างวางข้างอกหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก step ถัดไปวาดมือ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกพนมมือต่ำค้างท่าไว้นับหนึ่งกระดูกสันหลังตั้งตรงศีรษะผ่อนคลายต้นคอผ่อนคลาย นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าจากนั้นเราจะใช้ศอกขวานะคะไปวางไว้ที่อุ้งเท้านะคะแล้ว ปิดป้าย one two three four and five หายใจเข้ายืดเหยียดกระดูกสันหลัง หายใจออกตามองต่ำวางมือเต็มนะคะหายใจเข้ายกขึ้น dog speed ขายกขาขึ้น หายใจออกวางสู่ straight lunge หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป แช่บล็อกได้นะคะ180ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกฉีกขาออกไปฉีกขาออกไป เอาบล็อกลง แค่นั้นนะคะ โอเคแค่นั้นพอค่ะ โอเคนะคะหายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกปะสาน และวางหน้าผากชิดเท้าอย่างนั้นเลยครับป้าพรเยี่ยม one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจจิกปลายเท้าหลังจิกปลายเท้าหลัง ยกขาขึ้นสู่ high lunge ละเอียด โอเคนะคะจากนั้นหน้าย่อหลังยืดผลักเข่าหน้าไป ใช่จากนั้นนะคะ ยกลำตัวขึ้นมาหนึ่งมือวางหน้าตักหนึ่งมือระนาบไป one two three four and หายใจเข้าดันลำตัว หายใจออก another side one two three four and หายใจเข้ากลับมาสู่นักรบหนึ่งหายใจออกตามองต่ำวางมือเปลี่ยนยกขาหน้ามาคู่ขาหลัง งอศอกจตุรคาม backward dog down dog โอเคนะคะ tiger another side หายใจเข้ายกขาซ้ายค่ะ หายใจออก tiger หลังตรงเก็บคางและตึง หายใจเข้า dog squeeze หายใจออก tiger หลังตรงเก็บคางและ หายใจเข้า dog squeeze หายใจออก tiger หลังตรงเก็บคางและตึงค้างท่าไว้จากนั้นวางขาสู่ จัดตำแหน่งร่างกาย ซ้ายขวาจะไม่เหมือนกันนะคะอาจจะเป็นหายใจเข้าวาดมือพนมสูง และหายใจ ค้างท่านับหนึ่ง ไหนๆต้องทนนะคะอดทนค่ะ นับสอง นับสามมาตำแหน่งขวานะคะ นับสี่และคู่เวียงไปทางซ้าย one two three four and five เบี่ยงไปซ้าย one two stand by step หลังนะคะ four and five เอามือมาวาง หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออก ยกขาขึ้นมา dog squeeze dog squeeze หายใจออกวางขาสู่ running hold หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป one two three four and five จากนั้นค่อยๆลงไป จางนอนนะคะเอาบอกลอง ฝึกไปวันไหนทนค่อยๆวางขาหลังอย่าไป worry ขาหน้าให้ตึงก่อนถ้าเราทำไม่ได้โอเคนะคะหายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกปากสาย และวางหน้าผากชิดเข่าลงไป one อย่างนั้นเท่านั้นพอ two ขาหน้าพนมก่อน three four and five จับ เราเตรียม dog squeeze นะคะยกจิกขาหลังขึ้นมาเพื่อเป็นฐานที่มั่นคงและงอขาหน้ายก dog squeeze และหายใจออกวางขาลงไป จากนั้นนะครับพลิกบิดลำตัวมาหนึ่งมือ one two three สลับ four and five หายใจเข้าดันลำตัว ให้จะออกตามองต่ำวางมือเต็มยกขาหน้ามาคู่ขาหลังสุดท้ายโทษงอศอกจตุรังคา upward dog down dog and ใช้พูด เยี่ยม ใครชอบเซตนี้มั่ง
เหงื่อเต็มเลยค่ะ